กับข้าวง่ายๆของคุณยายวันนี้มาแล้วค่ะพูดถึงขนมจีนวันนี้ก็ได้กินขนมจีนเลย
พอ
เป็นขนมจีนแกงไก่นะคะลาภปากสุดๆ รู้สึกว่าทำคลิปขนมจีนเนี่ยน่าจะเกิน 10 ครั้งแล้วตอนทุกอย่างเนี่ยเหมือนเดิมเลยแกงไก่ใส่มะเขือล้างแล้วก็ผ่าครึ่งนะคะ
ขั้น
แช่ด้วยน้ำเกลือนะมะเขือนี่ก็จะมีทั้งอ่อนทั้งแก่ปนๆกันมาเลยใส่ให้หมดนะกินได้ทั้งนั้นเลยกับขนมจีนก็ขาดไม่ได้เลยหลักๆที่มีนี่ก็ถั่วงอกถั่วฝักยาวต้นหอมประมาณนี้นี้คุณยายจะใส่กะทิ1กิโลนะคะเคี่ยวให้หอมแตกมันเลยนะแล้วก็ใส่พริกแกงนะคุณยายเนี่ยจะค่อยๆทยอยใส่เพิ่มนะคะถ้าได้สีที่คล้ายๆชาเย็นแล้วก็แบบเนี้ยก็คือถูกใจแบบเข้มข้นนะคะเนื้อไก่นี่ก็ต้มก่อนนำมาแกงนะก็จะได้เนื้อไก่สีขาวๆแบบนี้เลยใจดีแถมเครื่องในให้มาด้วยหม้อนี้ต้องอร่อยมากแน่ๆเลยปรุงได้แบบชำนาญมากๆพวกเราเนี่ยจะติดฝีมือคุณยายมากๆเลยการปรุงนี่ก็เน้นๆเลยจะมีซอสหอยนางรมกับซีอิ๊วขาวนั้นก็จะใส่ตามปกติเลยจะทุกเมนูเลยก็ได้นะคะก็คือซอสหอยกับซีอิ๊วขาวเนี่ยเคยมีประเด็นด้วยนะตอนนี้ทุกคนน่าจะชินกันแล้วทำกับข้าวเนี่ยไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะออกมาก็คืออร่อยถึงช่วงนี้ก็ใกล้สิ้นปีแล้วทุกคนมีแผนกลับบ้านกันหรือเปล่าหรือว่าไปเที่ยวไหนกันเป็นเทศกาลที่หยุดยาวเลยบ้านเราเนี่ยก็ไม่มีแผนนะคะขายของยาวๆข้ามปีกันไปเลยนะก็จะทำคลิปทำกับข้าวกับคุณยายอยู่ที่บ้านนี่แหละค่ะแล้วก็อาจจะพากันไปสวดมนต์ข้ามปีส่วนขนมจีนแกงไก่ถ้วยนี้ก็จะเพิ่มพริกป่นกับน้ำปลานิดหน่อยนะคะพอดีเป็นสาวแซ่บนะกินผักแก้มกับขนมจีนนี่ก็คือดีมากเห็นคลิปตอนภาคเนี่ยก็คือหิวอีกแล้วสังเกตได้เลยช่วงหยุดยาวปีใหม่นี้ต้องมีก๋วยเตี๋ยวกับขนมจีนโผล่มาอีกแน่ๆเลยยายของเราทำกับข้าวอร่อยจังเลยนะ
ผักกิน หม้อ ทำ คุณยาย นอก แทบ การ พูด ทาง ปี เดี๋ยว คุณ